บางทีเราก็อยากให้วันวันหนึ่งมีมากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเสียด้วยซ้ำ เพราะชีวิตมีอะไรสนุกๆที่อยากจะทำเต็มไปหมดเลย ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาพอชาร์จพลังจากความ healthy แบบ inside out แล้ว เราก็ไปลุยกันเลยค่ะ
Morning ค่ะ หมอเพิ่งตื่นนอนนะคะ ดูสีหน้าสดเลยอะภารกิจแรกหลังตื่นนอนนะคะ เราก็ต้องดื่มน้ำค่ะ ดื่มน้ำเสร็จแล้วก็ต้องกินวิตามินค่ะ วิตามินของหมอก็จะมี ด้วยกันหลายตัวอยู่เหมือนกันค่ะ ตัวนี้ ทานวิตามินแล้วเราก็ไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปทำงานกันค่ะ ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ต้องบำรุงหน้าเนาะ ไม่บำรุงไม่ได้ เพราะว่าเราอะอยู่ในห้องแอร์มาทั้งคืน หน้าก็จะขาดน้ำแล้วก็แห้ง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบำรุง พอเราบำรุงเสร็จแล้วเราก็ต้องอย่าลืมทากันแดด ก่อนออกไปทำงาน เดี๋ยวเรากินอาหารเช้าแล้วเนี่ย เราก็จะมีกินวิตามินอีกรอบค่ะ ซึ่งวิตามินอันนี้เนี่ยจะเป็นวิตามินเฉพาะของหมอเลยนะ เพราะว่าหมอก็จะไปเจาะเลือดมาแล้วว่าเราขาดอะไรบ้าง แล้วเราก็จะกินวิตามินที่มันเฉพาะเจาะจงกับเรา วันนี้จะมีลูกชายไปทำงานด้วย แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงพยาบาลนะคะ
บ๊ายบาย
ก็กำลังขับรถไปโรงพยาบาลนะคะ ทำไมถึงอยากจะเป็นหมอ คือจริงๆแล้วเนี่ยอยากเป็นหมอมาตั้งแต่เด็ก เนื่องจากว่าตอนเด็กๆอ่ะเห็นคุณแม่ดูแลคุณยายที่ไม่สบาย เราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบว่าน่ารักดี เป็นความกตัญญู เราไม่อยากให้ยายของเราทรมานแบบนี้เลย และถ้าแม่เราแก่ขึ้นไปเนี่ยใครจะดูแล มันก็เลยเป็นที่มาว่าเราอ่ะก็เลยอยากจะเป็นคนที่ดูแลแม่ให้ได้ดีที่สุด วันนี้เราก็จะมีเคส เดี๋ยวพยาบาลก็คงจะมาบอกว่าเป็นเคสอะไรบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าออ
ค่ะ วันนี้ก็จะมีคนไข้มา หก คนนะคะ อาจารย์ซึ่งคนแรกเนี่ยค่ะจะมาตรวจชุด Royal Comprehensive Male มากกว่า สี่สิบ ปีนะคะ
จ้ะ แสบเส้นไหมคะ ไม่แสบโอเค ก็เดี๋ยวน้ำเกลือน่าจะให้เวลาสักสองชั่วโมงนะคะคุณผู้หญิงก็สามารถนอนพักผ่อนได้เลยตามสบายนะคะ จะเล่นโทรศัพท์หรืออะไรก็ได้ หรือว่าอยากจะให้พยาบาลปิดไฟให้ก็ได้นะคะ จะได้พักให้เต็มที่เนาะค่ะ ตื่นขึ้นมาจะได้สดชื่นแล้วค่อยกลับบ้าน ค่ะโอเค มีอะไรเรียกได้ตลอดนะคะ ค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ เดี๋ยวอยู่แถวนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเรียกได้ Hi Miss Lee. Do you have anything else or any feel uncomfortable during you take the vitamin?
อีกงานหนึ่งที่ต้องทำนอกจากแค่ตรวจคนไข้ ก็คือในเรื่องของการอัดพอดแคสต์นะคะ ซึ่งจริงๆเรามีช่องพอดแคสต์ด้วยนะ ลองติดตามดูได้นะคะใน SoundCloud นะคะ ทีนี้ในวันนี้เนี่ยหมอก็จะมาอัดในเรื่องของภูมิคุ้มกันเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าจะเน้นไปในเรื่องของ เอ็น เค cell นะคะ ว่า เอ็น เค cell เขาทำหน้าที่อะไรยังไงบ้าง แล้วก็จะอัดเป็นเสียงลงในพอดแคสต์ให้ทุกคนได้ไปฟังกันเป็นความรู้
นาทีฮะ
เดี๋ยวจะเสร็จแล้วหิวข้าวยัง
หิวมาก
แล้วทำไมผมมันเป็นอย่างเงี้ย
เออ
ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน